แล้วก็มาแวะที่ร้านขายผลไม้ป้าเจอนะคะเดี๋ยวไปดูซิว่าข้างในมีอะไรกินกันบ้างเขาบอกว่าผลไม้ที่นี่สดแล้วก็ไม่แพงค่ะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันอืมแอปเปิ้ลเจ็ดเหรียญต่อแบ็เอันนี้น่าจะถูกนะป้าป้าดูเลย Hi. ัสดีค่ะคุณแม่เ็ครโอเคขอบคุณว h ขอบคุณเขามีขนมมีผลไม้ให้ลองด้วยทุกอย่างเลยแม่แม่จะ call จะลองคุณแมเขามีให้ชิมด้วยอะไรนะเขาบอกให้ชิมโอ้

What is the flavor of it? One, uh, yes, candy cream. This one is hockey uh, pokey. Uh, this one is yogurt. Yogurt. Yes. Hockey and cream. This one is vanilla. This one is chocolate. Oh. Chocolate. Yes, you can choose ice cream and the fruit that will mix it. Oh. Can you can have chocolate. And. How the oh, fruit. I don't know. You choose <laughs> for me. Yes. Thank it you. This is strawberry. Uh, yeah? Strawberry. Okay. Blueberry. อันนี้สตอรี่อ่ะฮะว่าอีกที่อีกนอัคืพ็อกปเไมมนันนอร่างนั้นม้องเลือกตจายเงินก่อนนะคะจ่ายเงินก่อนแล้วเดมาหยิบ้อเท่าไห่ Alien, I not Have you ever tried nectarine? It's Nictorines. What is it? It's a sweet fruit. Oh. It's got a pepper in the middle. Oh, Thank you. Yeah. น่ากินมากอ่ะใหญ่มากโอเคอร่มบได้อะไรมามั่งเนี่ยวิวกับบูเบลีมาบูเบลีช็อตอะไรนะุกอะไรคุกกี้โมกกี้พี่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย